ลืม
แม่ซื้อชุดสงกรานต์ไว้ให้
ตอนนี้เจอปรากฏการณ์รถติดที่สี่แยกบ้านม่วงครั้งแรกในรอบปีนะฮะ สงสัยคนมาตลาดเยอะนะฮะแล้วก็บวกกับเทศกาลสงกรานต์นะครับคุณผู้ชมนะฮะ
กางเกง มีเป็นชุด
โอ้โห
เรามาตลาดนะ
รถติดรถติดรถติด
ติดตรงเนี้ยก็แช่กันยาวๆเลย
โอ้ เจอของอร่อยถูกใจแล้วนะฮะ เอาหมึกย่างครับไม้เท่าไหร่ฮะ
10 บาทจ้า
ไม้ละ10 บาทเอาแห้งๆครับ4 ไม้ครับ
เอาไปปิ้งอีกเหรอ
เพิ่มชอบแห้งๆแล้วตอนนี้น้องน้ำมนต์อยู่ใน ตลาดนัดนะบ้านม่วงนะคุณผู้ชมนะฮะ พี่เสือเอารถไปหาที่จอดกว่าจะได้นะโอ้โห นะก็ไม่รู้ว่าอยู่แถวไหนนะฮะ จะเดินหาน้องน้ำมนต์ก่อนนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะครับ
ของแท้
<laughs>
ของแท้
เออน่ารักอ่ะ
ของแท้เหรอ
อืม อันนี้มีน้อยน่าจะใส่แล้วแบบจ้าบมาก กิโลเนี่ย
2 โล
ทำเมนูอะไร
หมูกรอบ
หมูกรอบ
แล้วก็ทำอย่างอื่นด้วย
อื
หมูกรอบสัก2
ม
ชิ้น เพราะจะกินเยอะ
อืม
สดมาบริการถึงหน้าบ้านหน้าเงื่อนกันเลยครับวันนี้ปลาดุกโลละ60
ลูกออสลูกออส
บาทเท่านั้นครับโลละ60 ขอบคุณครับเบิ่งเลือกหากันเลยครับวันนี้เอาน้ำมาขายกันในราคาถูกครับวันนี้ปลาดุกโลละ60
หรือว่าหมกฮวกนั่นเองนะคุณผู้ชมนะฮะ หมกแล้วก็หน้าตาแบบนี้นะฮะ
บาท
<laughs>
นึกว่าได้เวลาสุกไปสุกแล้ว
เท่าไหร่เนี่ย
200
โหแพงจังอะ สองก้อนเนี่ยนะ
ของชอบเรายอมได้
โอ้สองก้อน200
ดีใจแล้ว
<laughs> รู้สึกว่าถ้าเดินฝั่งนี้เราจะมีแววเปียกนะฮะเราต้องย้ายฝั่งนะครับ
ซ้าย
<laughs> เราต้องย้ายฝั่ง
ไม่ว่ามัน ซ้ายหรือขวา
<laughs> ย้ายฝั่งด่วนเลยนะฮะก่อนที่จะเปียกนะฮะ โอ้โหเล่นกัน ทุกตารางเมตรมีพื้นที่เล่นน้ำนะฮะ
ถ้าลงเปียกนะ
เราจะรอดไหมเนี่ย
เปียกก็คือเปียก
<laughs> เราเป็นหน่วยกล้าตายนะครับเราไปก่อนเลยนะฮะ
เราเปียก
โอ้นี่นะฮะสนุกสนานกันมากเลยนะ เขียวเล่นจนตัวเขียวแล้ว <laughs> โอ้โหวัยรุ่น สนุกสนานกันมากเลยนะฮะ
เล่นกันรุนแรงแล้ว
เฮ้ย Oh my god <laughs> เห็นกล้องไหม
เขาเรียกว่าอัดเต็มตัว เข้าเซเว่นก็ได้
โอ้ยต่อหน้าต่อตานะ เปียกหนักที่สุด <laughs> ชุ่มฉ่ำ
เขาเรียกว่าฉ่ำ เอาซะเปียกเลย
<laughs> จัดเต็มเลยนะ
เดินมาไงก็ไม่รอดแต่ถ้าเดินกลับไปต่างกัน ได้จอดบานเลย พี่เสือเต็มเลยใส่กระเด็นมาเราผมเน้นเลย
ประเด็นคือตอนนี้หนาวมากเข้ามาเซเว่นแล้วมันหนาว
เดินเข้าเซเว่นพนักงานเท ราดเป็นน้ำมนต์เลย สาดเลยไหลตัวเสือก็เปียกหมด
เขารู้จักชื่อเนาะ น้ำมนต์ไง
โอ้ยมันไม่ได้แล้ว
หนาวต้องรีบซื้อนะ เฮ้ยอะไรลด 50% นี่
ผมรีบ ผมไม่มีตัวไหนแห้งเลยนอกจากหัว ไม่ได้อยู่หลังพี่เสือ
นั่นแหละลด 50% นั่นแหละ นี่ตัวนี้ลด 50% ไม่เอาเหรอ
ไม่ จริงๆนั่งรถได้ใช่ไหมเนี่ย
มันมีที่รองเบาะ เดี๋ยวไปเอาที่รองเบาะอยู่ด้านหลังรถ
ไม่งั้นเห็นแป้งตกใจเลย
<laughs>
ผมรู้ผมรอดแล้วเขาเดินเขาปล่อยเสือแล้วเขามาเทใส่ผมอ่ะ
ของเราส่งคุณ
ตอนแรกพนักงานอ่ะผมเห็นเขาง้างเทพี่เสือผมดีใจแล้วอ้าวเขาปัดพี่เสือปุ๊บเขามาเทใส่ผมเลย
ก็
พวกโอริโอมันม่วงนี้ผมไม่ชอบ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นนะ
อันนี้ของญี่ปุ่น
ไม่รู้เอาไปด้วย ลองของเรา ทำไมมือผมไม่รู้สึกว่าเมื่อกี้หยิบไอติมอ่ะ มันมีคาแล้ว500อย่างเนี่ย
เพิ่งจะ100 กว่าบาท
นิดเดียวผมไม่ได้เอาเยอะหรอก
โอ้หนาว ว่าอะไรให้พี่โอม
ไม่กิน วันนี้ผมคนเดียว วันนี้ไก่กินคนเดียว มาอยู่โซนนี้อะไรรู้สึกมีความสุขแต่ก่อน
อืม ของกินมันเยอะ
ปกติอยู่โซนนี้ผมดีใจมากเลยตอนนี้รู้สึก
อืม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ปูอัดไหมอ๋อ
แต่ก่อนชอบกินนะแต่ตอนนี้ไม่ค่อยกิน
ปูอัด เหรอ
นี่อย่างเงี้ยอร่อย แต่ผมไม่รู้ว่าอยู่นี่อร่อยหรือเปล่าแต่เซ
Wrap
เว่นอยู่แต่อยู่เซเว่นอร่อยไม่ใช่
and roll ไส้กรอกชีส อืม
อยู่ไอ KFC ตอนนั้นผมกินอร่อยมาก
โอ้น่ากินนะคุณผู้ชมนะฮะจัดโปรนะฮะเอาดีกว่า
นี่อะไร พอแล้ว ปะ นี่ไง
อืม
ชิคเก้นอร่อย
มันหอม
เอาให้หมดเลย ถ้าเหลือค่อยเอาให้แม่โอนมาเพิ่ม เหลือไม่ได้ ถ้ามันเกินก็ เติมเพิ่ม เหลือทอนกลับบ้านให้แม่100อ้าว ไม่ถึง
<laughs>
ใส่แค่มาลืม
ลดเพิ่มอีกเหลือ374นะฮะ
นี่ขนาดเล็กแค่บ้านม่วงนะไปถนนข้าวเหนียวเลยขนาด
<laughs> วันนี้ได้งบมา500นะเหลือ100กว่าบาทนะฮะ
บ้านม่วงผมเดินอย่างนี้
ตอนนี้ก็ออกมาจากเซเว่นแล้วนะฮะแต่ได้ของยังไม่ครบนะฮะ เดี๋ยวจะไปตรงบิ๊กซีอีกนะแป๊บหนึ่งนะครับ